สวัสดีครับพบกับ เอฟ ซี Mobile กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้วันที่ สาม พฤษภาคมนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่านักเตะแลกเปลี่ยนนะครับ มีความเข้ามาใหม่แล้วก็มีความน่าสนใจมากมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือ สอง คนนี้เลยครับผม ว่าแล้วไปแลกเปลี่ยนกันเลยดีกว่านะครับผม ไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับ มาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับ ในเกม หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับ รับไปเลยครับ สอง คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับ ดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
มาที่เปอร์ตีก่อนแล้วกันครับนะใครที่ไปเล่นในกิจกรรม แคมปิ้งอะไรสักอย่างนะ ตรงตรงตรงนี้นะครับก็จะได้ทดสอบนะครับระบบของ ทั้งสองคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปอร์ตีหรือว่าคิมบัปเป้นะครับ ตัวเนี้ย Scouting Camp นะครับ นี่จะอยู่ตรงนี้เลยครับ Team of the Season นะครับ ส่วนตัวก็เพิ่งเล่นมาเมื่อวานนี้ครับโคตรดีเลยนะครับ เปอร์ตีดีมากนะครับ คิมบัปเป้ก็โอเคนะแต่ก็โดนยิงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเปอร์ตีนี่คือแบบดี แคมเดวิยาก็ดีนะครับ ตัวนี้ตัดบอลดีมากเลยนะคือแบบยืนนิ่งๆก็ได้บอลเลยนะครับ <laughs> คือแบบมันดีอ่ะ บาเทนลองแล้วนะครับ อองลีสุดจัดจริงๆครับ บาเทนส่วนตัวก็ยัง มันก็มันก็ดีนะครับ มีความแข็งดีลูกดื้อดีนะครับ เมื่อวานนี้ลองลองดูแล้วนะครับผม อ่าวันนี้เดี๋ยวจะมาแลกอ่าเปอร์ตีแล้วก็อ่าคิมเปมเป้นะครับ เพราะว่ามันจะต้องเป็นเส้นทางไปหาเปอร์ตีนั่นเองครับ จะเป็นยังไงอาจจะงงๆนิดนึงนะ เดี๋ยวพาแลกให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ เงื่อนไขของเปอร์ตีนะครับ ในการแลกก็คือจะต้องมีชิ้นส่วน ที โอ ที เอส สี่ร้อย นะครับ ซึ่งก็อ่าจับพลัดจับผลูแลกมา อ่าหมดแล้วนะครับ สี่ร้อย ตอนนี้นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ สามตัว หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตัวนะครับ บอกเลยว่าถ้าใครไม่มีอะไรนี่คือ หืดจับแน่นอนครับ คือมันแพงมากนะครับ หลายพันนะครับ วันนี้เราจะแบบ แลกแบบฟรีๆให้ดูเลยนะครับว่าเฮ้ย ไม่ต้องใช้ตังค์เลยนะครับ เพราะว่าอะไรของเราค่อนข้างเหลือเยอะมากๆเลยครับ แต่ว่าจำเป็นต้องใช้อะไรที่ ไม่ได้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เอามาแลกนี่ครับ มาคนแรกของเรานะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับโอ้โหขออภัยด้วยนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เล่นแล้วมันแปลกๆไปนะครับผม ก็คงจะต้อง เป็นอะไรนะครับผมพี่โดขออภัยด้วยนะครับพี่ คนต่อมาก็เป็นบุฟฟอนนะครับ ด้วยความที่เราก็ต้อง ใช้นักเตะปัจจุบันครับเป็นชไมเคิลอยู่นะครับ และคนสุดท้ายอ่ะมาแล้วนะครับ แฟรงกี้เดยองนะครับ คนนี้โอ้เสียดายมากนะตีขึ้นเมโซเมื่อวานนะครับแล้วก็ทดสอบไปนะครับยังไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่นะครับผม อ่ะร้อยเจ็ดก็ประมาณนี้ครับ ร้อยห้าร้อยห้ามาปราฮิมร้อยห้านะครับ มาที่สองคนนี้เลยนะครับ อ่าคอมพานีคอโดบ้านะครับแล้วก็ เนเวสนะครับ คิดว่าไม่น่าจะได้ใช้ครับที่ร้อยหกนะครับนี่ตรงนี้ ร้อยหกก็มีกัปตันโอเดกานะครับเพิ่งสุ่มได้เมื่อเช้านี้เองนะครับผม แล้วก็อีกสองคนนะครับอีกสองคนน่าจะมาจากตรงนี้ครับผม คิมเปมเป้ หนึ่งร้อยห้าอ่ะเฮ้ย หนึ่งร้อยห้าคนเดียวอ่าไม่เป็นไรเรามีร้อยห้าหลายคนนะครับเมื่อกี้นี้ใช้พวกนี้ไปแล้วใช่ไหมถ้างั้นใช้เป็นอ่า โอ้น่า โอ้อ่ะคิดว่าเบลลิงแฮมคงไม่ได้ใช้ แต่เบลลิงแฮมเป็นนักเตะแบบประมาณไหนวะ แรกก็ไม่ได้ซะด้วยนะ ใช้เอ็มอ่า เบลลิงแฮมแล้วกันนะ หรือว่าจะใช้เปอร์ตีวะเปอร์ตีแล้วกัน ใช้เปอร์ตีแล้วกัน ร้อยสี่นะครับก็ มีเยอะแยะเลยร้อยสี่ ร้อยสี่นี่หนึ่งตัวสองตัว ร้อยสาม ร้อยสามนี่ก็ใช้กี่ตัวเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ร้อยสองนะครับสี่ตัวร้อยสองสี่ตัว ร้อยสองสี่ตัว ซื้อมาพอดีเลย อ่ะประมาณนี้ร้อยสองสี่ตัว ก็แลกไปเลยนะ หวังว่าคงจะ ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็ใช้เงินอยู่นะเมื่อกี้นี้นะมีซูเคอร์นะครับสี่ตัวเมื่อกี้นี้นะ อ่ะยังไม่พอนะครับ ใช่ไหมคิมาเป้มาแล้วหนึ่งนะครับยังไม่พอ คงจะต้องไปที่เป็นนักเตะที่ดีมากนะครับแต่ว่าเป็นนักเตะฟรีนะครับดังนั้น เพื่อไม่เป็นการที่จกตังนะครับ แคปเดบิยาครับผม <coughs> เป็นตัวที่ดีมากนะ ใครที่ยังไม่ไม่ได้ แอล บี ดีๆนะครับ บอกเลยว่าแคปเดวิอาดีมากนะครับ เผลอๆดีกว่าซัมปต้าอีกนะ คือเกมรับของเขาค่อนข้าง เข้าบอลดีมากครับ จริงๆ แต่ขี้เกียจ ที่เกียจที่จะเปลี่ยนเพราะว่ามันซัมปต้ามันไม่ส้มสามสิบแล้วไง ก็เลย อ่ะเดี๋ยวไว้รอตัวนักเตะตัวใหม่ๆแล้วกันครับ ค่อยค่อยเปลี่ยนอีกทีนะครับ คือ โอ วี อาร์ มันเท่ากันนะครับ แต่ว่าแคปเดวิอาดูเหมือนจะดีกว่านะครับ อันนี้ได้แล้ว อ้าว เฮ้ย มันสี่ตัวนี่ว่ะ มันสี่ตัว เอ้ย มันสี่ตัว โอ้โห หาอีกตัวหนึ่งแป๊บหนึ่งฮะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาหาร้อยหกกันหน่อยดีกว่านะครับ ร้อยหกที่ ราคาไม่แพงนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณสักหลักร้อยล้านนี่แหละนะครับ ร้อยหก พวกโปรแกรมพวกเนี้ยนะครับ ที โอ ที เอส ก็ได้นะครับ สงกรานต์ไม่แน่ใจสงกรานต์แพง มากน้อยขนาดไหนนะ ลองดูก่อน อ่ะ ประมาณนี้ ลองดูนะ อ่า ก็จะมีตัวนี้นะครับผม ที โอ ที เอส คิวยาวเหลือเกินนะครับ ต้องการหนึ่งตัว อันนี้ก็ต้องการหนึ่งตัวเหมือนกัน คิวยาวเหลือเกินนะครับ ไปดูที่ render อีกทีนึงนะครับ ว่านักเตะมันจะรีเมื่อไหร่นะ เนี่ยพวกนี้นะครับ โอ้ย สี่สอง โอ้เพิ่งเปลี่ยน อ่ะ ฮอยเบียนะครับ ต้องการตัวใดตัวหนึ่งแค่นั้นแหละนะครับ ฮาริก็ไม่แพงมากนะ สี่เจ็ดเจ็ด ยี่สิบสี่ตัว เอาไหม เฮ้ยดุยคอสต้าไม่แพงนะเอามา สักตัวหนึ่งร้อยหก <coughs> ลุยคอสต้า พอได้อยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวรอ สักครู่หนึ่งนะฮะว่าเราจะได้ใครนะครับผม ในระหว่างนี้นะครับ หน้าตาที่รับมาเมื่อกี้นะครับ ประมาณนี้ครับผม เจอกัน อ่ะ หวังว่านะ คงจะขึ้นไปที่ร้อยหกนะ <laughs> ยอมเสียพันหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะลุ้นนักเตะ หนึ่งร้อยหก ขึ้นไปนะ ปรากฏว่าได้บาเทนซะแล้วเนาะ <laughs> เอาละ ขอร้อยหกขึ้นไปแล้วกัน อย่างน้อยๆมันก็แลกแต้มได้นะครับ แลกเป็นเปอร์ตีได้นะ ร้อยหกเถอะ พี่จ๋า อย่าร้อยห้าเลย ร้อยหก ร้อยหก แต่ถ้าร้อยร้อยหกจริงๆ เราก็ไปซื้อนักเตะดีกว่านะ เอาละ มันจะเป็นร้อยห้าเลยว่ะ อือหือ ไม่ได้ครับทุกคน ดับฝันสลาย ดอกไฟบาน โอ้ร้อยห้าตรงปกซะงั้น โอเคครับ ตอนนี้เราก็รวบรวม อะไรมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับ มา แรกเลยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้นี้ ทดสอบแล้ว สี่หกยี่สี่ เมื่อกี้ไปเปิดแพ็คเพิ่มนะครับ ตรงนี้นะครับ ห้าร้อย เอฟ ซี point นะครับ <laughs> ก็ได้ตัวนี้มานะครับ ก็คงจะต้องใช้เลยนะครับ ถ้าเราเอาไปแลกแต้มจะอยู่ที่หกร้อยเอ้ยหกสิบแต้มนะครับ หกสี่ยี่สี่ถือว่าสองร้อยสี่สิบล้านนะครับถือว่าไม่เป็นไรหรอกนะครับ เดี๋ยวค่อยหาแต้มใหม่อีกทีนึงนะครับ ตัวนี้ก็ได้หกสิบนะ อันนี้เอาไปแลกตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราให้ดูนิดนึงนะ คือมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ ถ้าไปแลกตรงเมื่อกี้นี้มันก็ได้นักเตะอย่างเปอร์ตีเลยนะครับ แต่ถ้าเอาไปแลกตรงนี้มันก็จะได้นักเตะ อย่างอ่า เนี่ยตรงนี้ครับมันก็ได้หกสิบแต้มเลยนะ อ่า ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเรามองว่ายังไง แต่ส่วนตัวมองว่าสิบแต้มเท่ากับสี่สิบล้านครับ นักเตะอะไรมันจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบล้านครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ก็คือสองร้อยสี่สิบนะครับ ถ้าเราไปซื้อนักเตะตอนนี้คืออย่างแพงเลยนะ ดังนั้นเอาพวกนี้แหละมาแลกนะครับ เดี๋ยวค่อยหาซื้ออีกทีหนึ่ง งงไหม <coughs> อ่าอธิบายอีกทีนะครับ หกสิบแต้มตรงนี้ก็คือสองร้อยสี่สิบล้านครับ เสมือนว่าตัวนักเตะมันอยู่ที่สองร้อยสี่สิบล้านนั่นแหละนะครับ ดังนั้นไม่ต้องไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยมันเสียดายว่าตั้งสองร้อยสี่สิบล้านนะ ถ้าเราซื้อหนึ่งร้อยหกณปัจจุบันเนี่ยมันคือสี่ สี่ห้าร้อยล้านเลยนะเออดังนั้นเอามาแลก ถ้าจะคิดจะแลกก็คือเอามาแลกตัวนี้แหละคุ้มแล้วนะครับนะประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้ครับผม มากดกันไปเลยกันดีกว่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับผม นี่เลยครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ไป ไปครับแรกเปิดตีกันหน่อยอ้าวเฮ้ยไม่มีเสียงไม่มี <laughs> ปะโถเอ้ยนึกว่าจะมีส่งมีเสียงให้นะครับไม่มีนะครับผม แหมเข้าใจผิดนิดหน่อยนะครับ ลืมไปนะว่าตรงนี้มันไม่มี ไม่มีเสียงอะไรให้นะครับมาที่เดี๋ยวนะ อ่าต้องมาที่ ลองดูสี่สามสาม defense มา สี่สามสาม defense นะฮะ สี่สามสาม defense สี่สามสาม defense ดูซิว่าจะประมาณไหนไหนอะ สี่สามสาม defense นี่ครับ เมื่อวานลองแล้วนะแผนนี้ เรียบร้อยเลยไม่ไม่ไม่ชนะเลยนะฮะ ก็เอาเป็น เปอร์ตีเข้ามานะครับสลับกัน เอ็มมานูเอลเปอร์ตีนะครับ ดูซิว่าจะหนึ่งร้อยสิบสามไหมยังสิบสองอยู่นะครับ ตีเพิ่มก่อน เดอะแบกของทีมแล้วตอนนี้ เกมรับแน่นอนนะครับผมสภาพร่างกาย อ่ะ มาดูซิหนึ่งร้อยสิบสามไหม หนึ่งร้อยสิบสามไหม เป็นไปตามแผนที่คาดไว้อ้าวไม่ได้นะโอ้โหอ๋อมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ โอ้โหหนึ่งร้อยสิบสามแล้วผู้ชม อ่ะทีนี้ก็ อ่าฝึกเลยนะครับ ฝึกกันไปเลย นะแล้ว จริงๆต้องต้องเป็นตัวนี้ต้องเป็นตัวนี้ เอาไม่เป็นไร อ่ะถึงประมาณนี้แล้วกันนะ มันจะมีตรงนี้นะครับที่เรา มีเม็ดส้มหาไม่เจอว่ะ เลย อ่ะ เฮ้ย นะจะมีจุดจุดหนึ่งฮะที่มันจากสิบสี่ไปสามสิบเลยครับเนี่ยเราซ่อนตรงนี้ไว้อยู่นะครับ อ่ะตรงนี้ครับ <coughs> ซ่อนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในส่วนของเปอร์ตีนะครับใน manager ว่าจะดีมากน้อยขนาดไหนสักสองเกมครับผมว่าแล้วไปชมกันเลยดีกว่านะครับผมไป เมื่อวานนี้ครับอ่าสามเกมนี้ฮะลองเอ่อเฟรงกี้เดยองไปนะครับเสมอทั้งคู่เลยนะใช้ สี่ สาม สาม defense เหมือนกันนะครับวันนี้เราเปลี่ยนจากเอ่อเฟรงกี้เดยองนะครับเป็นเอมานูเอลเปอร์ตีนะครับแล้วก็ โอ วี อาร์ เพิ่มมาด้วยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสามนะครับดูซิว่าอีกสองเกมนี้จะได้ไหมนะคือเมื่อวานนี้ลองไปลองเพลินไปหน่อยนะฮะ <laughs> มันก็เลยว่าถ้าชนะสองเกมนี้นะครับมันก็ยังเป็นตำนานสองเหมือนเดิมนะครับผม มา เริ่มกันเลยครับเกมแรก หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองอ่ะอีกฝั่งหนึ่งเก้าร้อยสิบสองอยู่นะโหดอยู่นะอีกฝั่งนึงนะ
Hello, it's great to be with you, and no problems at all on the weather front
ลองสี่สามสาม
as we get ready for this match.
defense ดูนะ ครับแต่จริงๆสี่สามสาม holding อ่ะนะจะดีกว่าแหละนะ
I'm your match commentator, Derek Ray, and my partner ready to bring you all the analysis and technical talk,
ครับ มาดูที่เปอร์ตีครับผม กับปีโร่นะครับเป็น
Stuart Robson.
ซี ดี เอ็ม สองคนนะครับ
And the general feeling is we should be in for a stunning occasion.
ให้ แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับเป็น ซีเอ็ม นะครับ
It's Spain taking on Liverpool.
Well, I'm excited by this encounter today. Both teams have a good game plan. Both teams can Physical, and both teams have creative players. It could be a case of who wants it more.
ไปครับ
Teammates available.
เปิดมาแล้วลูกนี้อ่ะมา
Plenty to think about with
เข้าสองชไมเคิลครับ เล่นเร็วครับ เปิดเข้ามาตรงกลางแน่ไม่มีใครโฮบอลได้ครับ แล้วก็โดนชักไปไปโอ้โห ปัดออกไปครับเป็นลูก corner ครับ
เจ้าบ่ได้สั่งกับข้าวให้พี่ป่าปะ
โอ้โหลูกนี้เกือบโดนครับผม
Just wide of the mark. Bellingham. Right. Now with Bellingham.
ไปครับลูกนี้ซอน
But the pressure escalating.
มาที่เบลลิงแฮม
They can chisel an opportunity.
โอ้โหเหมือนจะโดนเหมือนจะโดนเหมือนจะโดนไหมโอ้โหเกือบโดนครับตัดไม่ได้ครับ เป็นจังหวะโต้กลับแล้วครับมา คือซีเดมันเยอะนะมันไปกองข้างล่างเยอะไปหน่อยฮะ การขึ้นเกมมันก็จะช้าๆนิดหนึ่งนะ
Pirlo. Good patient build up as they try to fashion something.
โอ้ยแฟรงค์แลมพาร์ดลูกนี้ยิงไปครับติดครับ
And the ball back with Spain now. Jude Bellingham.
มาครับเมอร์จิลฟานได้แหมลูกนี้ติดเหมือนกันครับมันนี่เคลียร์ไว้ได้ครับ
Defensively.
มาที่เปิดตีครับนี่ครับเปิดตี
Messi. Frank Lampard. Andrea Pirlo. Liverpool in a position of
โอ้ลูกนี้ไม่ผ่านครับ
Let's give credit to the defending. Dirk Kuyt.
อ่ะหมด อ่ะเปิดตีครับ หกจุดศูนย์ ครับปีโร่ หกจุดศูนย์ นะครับกองหน้าเรายังดีอยู่นะ หกจุดหนึ่ง นะครับผมกองหลังก็โอเคนะ คือตอนนี้พูดจริงๆว่ายังทำอะไรกันไม่ได้เลยนะครับผม
Underway here.
ไม่มีโอกาสเจาะเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูเกมแรกของเปอร์ตีก่อนนะว่าเป็น สี่ สาม สาม defense นะครับ ดู โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสาม ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดู สี่ สาม สาม holding กันอีกทีนึงครับ แม่ลูกนี้ ยิงติดครับ
Lionel Messi.
โอเคครับซาบต้า
By Zambrotta.
โอ้โห เปิดตียิงแล้ว
It didn't appear
ไม่ตรงกรอบครับ
percentage option.
พอได้ลุ้น พอได้ลุ้น
Well, he did have options. That was a good effort in the end. He wasn't too far away, was he?
โอ้โหเลเซ่เปิดตีนี้ไหลไหมเอ้ยไหลสวย เอาละไหลสวยกำลังจะสวยแล้ว <laughs> ได้มันนี่วิ่งมามาไม่ทันครับ อ่าดูซิได้ไหมไม่ได้ฮะ
Jude Bellingham.
เผลอๆถ้าแพ้เกมนี้คืออาจจะ ลงไปที่ตำนานสามเหมือนเดิมนะฮะนี่ เอาแล้วฟันได้
All that convincing defensively.
เจ็ดสิบเจ็ด โอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ ก็ต้องมันมีหลายปัจจัยนะคือเราจะไปแบบเปลี่ยนแท็กติก อ่าเปลี่ยนแผนโดยใช้แท็กติกเดิมมันมันอาจจะไม่ work นะครับต้องต้องปรับแท็กติกด้วยนะอันนี้คืออยู่ๆก็แบบ ปรับ แผนดื้อๆเลยอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เลยประมาณนี้แหละครับการปฏิปต่อบอลมันก็เลยอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีเหมือนเหมือนแผนเดิมนะครับแผนสี่แผนเดิมเป็นสี่สาม holding นะครับเดี๋ยวเอาเกมหน้าแล้วกัน เกมหน้าเดี๋ยวเราจะเอาเปิดตีไปเล่นแทนปีโร่นะครับดูซิว่า จะดีมากน้อยขนาดไหนครับแต่ว่า โอ วี อาร์ จะได้แค่หนึ่งร้อยสิบสองเท่านั้นครับ
Promising avenue of attack favoured by Messi.
ได้ไหมฮะไม่ไม่ได้ แล้วลูกนี้จะโดน สามศูนย์ไหมเนี่ยโอ้โห ให้เขาลากมายิงเลยนะฮะอ้ามไปดูการตัดเกรดหน่อยครับ ห้าจุดสาม ครับผมครึ่งแรกพอได้ลุ้นนะครับครึ่งหลังพอได้แล้วนะครับ <laughs> โอ้โห
That was a worrying display. They
เหลือจะเชื่อเลย
outplayed in almost every department.
สามศูนย์ พูนสวัสดิ์
The coach has got a lot of work to do before the next game.
อ่ะ ดูเปิดตีดิดูเปิดตีดิ ห้าจุดสี่ นะครับ ยิงหนึ่งอยู่นะเฮ้ยไม่มีการยิงเลยว่ะโอ้โหดูดิ โอกาสในการยิงน้อยมากนะครับอีกฝั่งหนึ่ง ยิงไป ห้าหก ครั้งเลยนะ คือการมันมันเป็นแผนที่อาจจะไม่เหมาะกับ manager ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะต้องเป็นการเปลี่ยนแท็กติกใหม่แหละนะครับ มันถึงจะ work นะ หลายปัจจัยหลายปัจจัยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาที่ สี่สามสาม holding กันบ้างครับ สี่สาม holding อ่ะก็จะให้เปิดตีนะครับเล่นตรงตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็น เบคแคมนะครับ ประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับ หนึ่งร้อยสิบสองถ้าตัวนี้หนึ่งร้อยเจ็ดก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบสามหรือว่าถ้าตัวนี้หนึ่งร้อยเจ็ดก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบสามนะครับ เพิ่มอีกหนึ่ง โอ วี อาร์ คือได้หนึ่งร้อยสิบสามเลยนะครับอ่ะไม่เป็นไรหนึ่งร้อยสิบสองก็ได้ครับได้อยู่เมื่อกี้ก็ยังแพ้หนึ่งร้อยสิบสองเลย มา เกมสุดท้ายดูซิจะขึ้นตำนาน จะคงอยู่ตำนานสองหรือจะตกไปที่ตำนานสามนะครับผม ต้องมาดูเปิดตีในตำแหน่งนี้นะครับ สี่สาม holding แล้วเราก็ลืม ในการรีเครื่องด้วยนะครับ แบบนี้เหมือนจะหลุดเลยนะ เล่น แอล ดี Player นะครับ ลืมไปว่ากดสองเกมต่อเนื่องมันไม่ได้นะ มันต้องรีเครื่อง ต้องปิดเกมแล้วก็เปิดใหม่ก่อนนะครับ แบบนี้คือเรียบร้อยครับผม อ่าได้อยู่นะ ได้ไหม ไม่หลุดนะ หลุดแล้วนะ บอกแล้ว หลุดแน่นอนนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้นี้แพ้ไปนะครับผม ซึ่งแพ้ไปเท่าไหร่ไม่รู้ครับ มันไม่ไม่บอกสกอร์นะครับ ตรงเนี้ย อ๋อ หนึ่งสาม โอ้โห ขอดูหน่อยสิ โอ้โห ครับนะครับผม อย่างโหดนะครับ ฝั่งหนึ่ง โอ้โห เขายิงแปดนะครับผม เราทำไมยิงน้อยจัง เปอร์ตีเรา ห้าจุดห้า นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เมื่อกี้มองไม่เห็นนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ นะ เอาใหม่สิ ยังไงดี ดูซิเปอร์ตีคนเดียวจะแทนปีโร่ได้ไหมนะครับ
Welcome everyone on a perfect night for football
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาวันนี้เล่นในบ้านนะครับผม
beaming down. I'm Derek
เฟนเนอร์จากัวนะครับ มาด้วยแผน สี่ สาม สาม Holding ครับ ซึ่งเป็นแผนยอดนิยมของเมเนเจอร์อยู่แล้วนะครับ ไอ้ฝั่งหนึ่งก็ มาด้วย สี่ หนึ่งสอง หนึ่ง สอง วาย นะครับผม
Up against
โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง เท่ากันนะครับ
Well, it doesn't matter how good your players are
เริ่มเกมครับ
formation they're playing in, you have to earn the right to play.
เนดเวดครับเบคแคม
And I'm sure that would have been reiterated by both managers in the dressing room.
ซัมบอ ต้า และลูกนี้อ่ะรอดได้ครับผม มาที่ พาเวลเนดเวด เปิดมาครับ ลูกนี้เข้าซองปีเตอร์เช็คไป เปิดบอลมาตรงกลางครับผม แล้วก็ดักไว้ได้ครับ ลูกนี้โอ้เปอร์ตีเกือบเหมือนกันฮะ จังหวะเมื่อกี้ นี่ให้ดูเปอร์ตีตรงนี้นะ
It's a good Liverpool move in the making.
นี่นะนี่นะ ขึ้นสูงลงสูงนะ work rate ของเขานะครับ
It
สูงสูงทั้งคู่
to be the high percentage option. Close though, Stuart.
Well, he did have options, but that was a good effort in the end. He
เอาละลูกนี้ได้ไหมได้นะ
was he?
ไปครับเปอร์ตีอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เอาละจังหวะนี้หลุดแล้ว โอ้โห เมสซี่มายิงเบาจัง ยิงยิงยิงไปฝั่งนั้นได้เลยนะ
Clears it away.
เปิดตีอยู่นี่ไหมใช่ใช่เปิดตีอยู่นี่ครับ ลงไปแล้วนะ ลงไปเล่นเกมรับแล้วนะ ถึงครึ่งสนามก็ เริ่มแผ่วนะครับ เริ่มแบบประคองนะครับ ตรงนี้ฮะ
Walker now.
ได้นะ
And Beckham providing defensive cover.
เอาละลูกนี้ไปครับ ควารัสเคเลีย
Zambrotta.
ไหลมาที่เบคแฮม
Liverpool to be in.
จ่ายบอลดีครับเปอร์ตี้โอเคออกมาสวย
Now with Messi.
และเมสซี่โอ้โห เอาแล้วครับโดนเมสซี่ยิงแล้วครับผมลูกนี้ จังหวะนี้เป็นต้องบอกเลยว่าเป็นแอสซิสต์ของเปอร์ตีนะ เนี่ยลูกนี้ครับไหลมาให้ที่ เมสซี่ครับจับมาหนึ่งจังหวะครับแต่งมาหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงนะครับผมจับขวายิงซ้ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นแอสซิสต์หนึ่งของเปอร์ตีนะครับจังหวะเมื่อกี้นี้ครับผม แต่เครดิตก็ต้องให้เมสซี่นะยิงดีครับ
Here, one nil the score.
ยิงดีมาก
Gianluca Zambrotta. Torres now.
เนี่ยเปิดตีอยู่ตรงนี้ครับ ประคอง
With it now.
อยู่ ประคองประคองอยู่นะฮะ เฮ้ยโอ้โหเกือบไปครับ
And there it is, the half-time.
อ่ะไปไปดูการตัดเกมหน่อยนะครับเปิดที่ หกจุดเจ็ด นะครับ อ่ะสองคนนี้เล่นกันดีนะครับเนี่ย คนหนึ่งแอสซิสต์คนหนึ่งก็ยิงนะครับ เปิดที่ หกจุดเจ็ด เมสซี่ เจ็ดจุดสอง นะครับ
And work to do for United, given the scoreline.
อ่ะมาดูเกมครึ่งหลังกันดีกว่าครับ สามารถเก็บสามแต้มได้หรือเปล่านะครับเกมนี้ ก็ขอให้เก็บให้ได้เถอะนะ ขี้เกียจลดลงลดแรงอะไรพวกนี้นะครับผม เมื่อวานรีวิวเปิดไอ้เฟรงกี้ดิยองเพลินไปหน่อยครับแหม สวยเลยนะโอ้โหจังหวะนี้โดนเพื่อน
As it was looking promising. And United will switch things around personnel.
ยิงอย่างดีแล้วนะครับ โดนควารัสเคเลีย เพื่อนร่วมทีม
Pavel Nedved.
อ่าเปิดตีนี่ครับตัดบอลดีครับผม
Liverpool with the ball once more. And so thirty minutes left for
เรื่องตัดบอลเนี่ยไว้ใจได้เลยครับเรื่องยิงไกลก็
in a position.
อือหือมีลุ้นมีลุ้นนะ เท้าขวาเท้าขวา
But that didn't seem to bother him.
โอ้ฝั่งหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นว่าเล่นเลยนะครับผม
That certainly had the keeper worried.
ของเรามีใครให้เปลี่ยนไหมไม่มีนะ
Here's Eto'o. Mateus. And Eto'o. Walker.
ครับ มีไหลมามาเทอุส
Use of the ball.
โอ้มีโอเวอร์ลันด้วยนะครับผมและลูกนี้โอ้โห โดนจนได้ครับผมควารัสเคเลียจังหวะนี้ไม่ล้ำหน้าครับ สะบัดโขกได้เลยนะครับคือเป็นลูกที่ หยอดมา อ่าหยอดไปถึงฝั่งกองหลังเลยนะครับแม่ลูกนี้ไม่มีใครประกบตามนะครับ
Leaving the keeper with little chance.
ไม่ล้ำหน้านะครับผม แล้วมุมก็แคบซะด้วยนะครับมุมดีเกิน
Things level.
นะครับ ซีว่าจะไหวไหม เดี๋ยวจะมารีวิวแท็กติกกันอีกทีนึงนะเดี๋ยวขอดูขอให้ขึ้นไปได้ก่อนนะครับ จังหวะนี้เปิดตีว่าไงเปิดตีเปิด โอ้โห โอ้ไปไหนละโอ้โห โอ้อีกฝั่งนึง โขกแบบนั้นใช่ไหมครับ ฝั่งเรานะครับควิกซาบ ตีลังกายิงเลยนะครับลูกนี้เน็ตเวทครับ
What a well
อือหือ อย่างสวยครับผม
finish is fairly simple in the end. That's a good goal.
เนี่ยเห็นไหมไปชม ฝั่งนึงเยอะเกินไปไงฝั่งเราก็เลยแบบตีลังกายิงเลยไงวิกซาไงเออ ไปฮะเปิดตีอยู่ไหนเปิดตีอยู่นี่นะครับผมไม่เข้านะ ให้เป็นเบคแคมนะครับในการ อ่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้ โอเคนะครับผม
What a dramatic finish.
เขาจะอยู่ตรงตรงกลางๆประมาณนี้นะครับผม อ่ะดูการสังเกตนิดนึงนะ ถือว่ากองหลังนี่สอบผ่านเป็นบางคนนะครับกองหน้ากองหน้าสอบผ่านทุกคน กองกลางสอบผ่าน อ่าประมาณสอง สองในสามนะครับยิงหกเข้าสี่นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีขึ้นนะครับ ซีควารัสเคเลียนะครับอ่าในส่วนของเปอร์ตีกันบ้างครับอ่าจ่ายหกสำเร็จหกนะครับแล้วก็มี assist หนึ่ง assist นะครับผมได้คะแนนไปที่ เจ็ดจุดหก นะครับในส่วนของคนที่เป็น Man of the Match นะครับเป็นเมสซี่นะครับได้คะแนนไปที่ แปดจุดศูนย์ แล้วก็ควารัสเคเลียนะครับ แปดจุดศูนย์ เท่ากันนะครับยิงหนึ่งเท่ากันนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของอ่า Manager นะครับสองเกมนะครับ อ่า สี่ สาม สาม Defense มันอาจจะเป็นแผนนอกกระแสนิดนึงนะครับอาจจะยากหน่อยนะครับแล้วก็ สี่ สาม สาม Holding ดีขึ้นมานะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่แย่นะอีกฝั่งหนึ่งก็ทีมก็โหดนะดูสิ ดู แต่ละทีมของเขานะครับโอเวอรัน ครับนะครับอืม ประมาณนี้ครับผม อันในส่วนของ Head to Head นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูอ่าอีกทีหนึ่งใน ใน เขาเรียกว่าในไลฟ์แล้วกันนะครับเนาะมันจะได้ดูดูจุจุใจนะครับ ในส่วนนี้ก็ดูของ Manager ไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าขึ้นชื่อว่าเปอร์ตีเนี่ยตัดบอลดีแน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี นะครับแล้ว อี พี นี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย